สหายเกสรา ตอน เฮ้อ เสร็จซักที
สวัสดีครับคุณสุพนัทครับ
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าขึ้นแบบเสื้อให้ผมเสร็จหรือยังครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อเนี่ยครับผมกำลังจะกลับไทยแล้วครับตอนนี้อยู่ที่สนามบินเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดกล้องหลังให้ดูแล้วกันนะครับอันนี้เป็นเครื่องบินส่วนตัวของผมเองนะครับ อันนี้ก็ซื้อไว้เล่นๆ3-4 ลำนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมกลับถึงไทยแล้วซื้อของเอาของไปฝากคุณสุพนัทด้วยนะครับ
ครับ
ยังไงเร่งแบบให้ผมหน่อยนะครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
พูดอยู่คนเดียว
เออเสร็จสักทีไหม
คืนฝนตรวจน้องกลัวหวดพี่ให้ควาย ฝนก็ตรวจลงปล่อยปล่อยพี่ยืดควายอยู่หลังบ้าน
โก้ โก้ งานของคุณวสินทร์2,000 ตัว กี่ตัวนะ 2,000
ชิว
เออเสร็จสักที
งานคุณวสินทร์เสร็จยังเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับ
ดีมากไปะที่เดิม
รอบนี้ประธานเลี้ยงนะ รอบที่แล้วผมหมดไปเยอะ
เอาค่าดิ้ง
ไป